ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ การประเมินผลและการนิเทศการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนบ้านเปียงรัฐบำรุง ตั้งอยู่เลขที่ 1/3 หมู่ 13 ตำบลบ้านแม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 103 คน บริหารงานโดย นางจุฑารัตน์ พรเวียง ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเปียงรัฐบำรุง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ยกระดับคุณภาพการบริหารการศึกษา และการจัดการการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา อยู่อย่างไทย ใส่ใจเทคโนโลยี มีความพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ส่งเสริมอาชีพ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านเปียงรัฐบำรุง ได้จัดทำพันธกิจเป้าประสงค์ โดยมีการประชุมวางแผนร่วมกัน เพื่อให้สอดคล้องและบรรลุตามวิสัยทัศน์ที่ได้วางไว้ การดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 นโยบายข้อที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จุดเน้นที่ 1.1 นักเรียนได้รับการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี จุดเน้นที่ 1.2 การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน นโยบายข้อที่ 2 การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย จุดเน้นที่ 2.1 พัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย จุดเน้นที่ 2.2 ส่งเสริมโรงเรียนคุณธรรม จุดเน้นที่ 2.3 ส่งเสริมโรงเรียนวิถีพุทธ นโยบายข้อที่ 3 ปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัย จุดเน้นที่ 3.1 ส่งเสริมผู้บริหารสถานศึกษา มีสมรรถนะการบริหารงานวิชาการ นโยบายข้อที่ 4 ส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ จุดเน้นที่ 4.1 พัฒนานักเรียนชั้นป.1 ถึงป.3 ทุกคนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น จุดเน้นที่ 4.2 พัฒนานักเรียนชั้นป.4 ถึงป.6 ทุกคนอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น จุดเน้นที่ 4.3 ส่งเสริมนักเรียนทุกคนมีนิสัยรักการอ่าน นโยบายข้อที่ 5 เสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จุดเน้นที่ 5.1 ส่งเสริมสนับสนุนลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และกิจกรรมจิตอาสา จุดเน้นที่ 5.2 ส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน นโยบายข้อที่ 6 การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม จุดเน้นที่ 6.1 ส่งเสริมให้สถานศึกษาทุกแห่งจัดการศึกษาแบบเรียนรวม นโยบายข้อที่ 7 จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ จุดเน้นที่ 7.1 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ จุดเน้นที่ 7.2 ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญารายบุคคล จุดเน้นที่ 7.3 ส่งเสริมสถานศึกษาในการใช้นวัตกรรม ห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน นโยบายข้อที่ 8 ส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา จุดเน้นที่ 8.1 ส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาแห่งความสุข น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน จุดเน้นที่ 8.2 ส่งเสริมสถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้มแข็ง จุดเน้นที่ 8.3 สร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนว และการโค้ชชิ่ง ตลอดการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิต นโยบายข้อที่ 9 เพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จุดเน้นที่ 9.1 การเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชาชนวัยเรียนทุกคน จุดเน้นที่ 9.2 การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก จุดเน้นที่ 9.3 การส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล นโยบายข้อที่ 10 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จุดเน้นที่ 10.1 การขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษา จุดเน้นที่ 10.2 ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เทคโนโลยีและดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้และผลิตสื่อการจัดการเรียนรู้ จุดเน้นที่ 10.3 การขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพด้านการวัดและประเมินผล เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จุดเน้นที่ 10.4 การแก้ปัญหาหนี้สินครู จุดเน้นที่ 10.5 เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล นโยบายข้อที่ 11 เสริมสร้างวัฒนธรรมในการทำงานที่เน้นเรื่องคุณภาพ ความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ จุดเน้นที่ 11.1 เขตสุจริต จุดเน้นที่ 11.2 โรงเรียนสุจริต จุดเน้นที่ 11.3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนในสังกัดมีชื่อเสียงที่ดี มีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เป็นที่น่าเชื่อถือและยอมรับ โรงเรียนบ้านเปียงรัฐบำรุง ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา ประธานเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา และศึกษานิเทศก์ สวัสดีค่ะ